เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ญาติโยมจงทำความสงบเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกัน สักพักสักระยะ นั่งตามอิริยาบถให้สบาย วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย ฟังไปด้วย แล้วก็น้อม ระลึกรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกของเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ สัก 2-3 เที่ยวให้ทั่วท้อง การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ อันนี้เป็นอุบาย ที่จะทำจิตของเราให้สงบ ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกก็จะเด่นชัด ความรู้สึกตัวนั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้ตัว รู้สึกรับรู้อยู่ที่เวลาสัมผัสของลมหายใจกระทบปลายจมูกของเรา แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่อง ซึ่งเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้ามีความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ถ้าเกียจคร้านในการเจริญสติตัวนี้จะไม่เข้าใจในเรื่องจิตในเรื่องการเดินปัญญาแยกรูปแยกนาม จะไม่เข้าใจในเรื่องสมมุติในเรื่องวิมุตติเข้าใจในเรื่องอัตตาในเรื่องอนัตตา ถึงเข้าใจก็เข้าใจอยู่เพียงแค่ปัญญาของโลกียะ ไม่ใช่ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง นอกจากเราจะเจริญสติให้ต่อเนื่อง ทุกคนก็มีบุญทุกคนก็มีสติมีปัญญากันเต็มเปี่ยมเพียบพร้อม ทางสมมุติ ทุกคนก็ได้สร้างบารมีกันมาดี ผ่านกาลผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุข แล้วก็ได้รับการศึกษาได้รับการเรียน ในระดับของสมมุติ มีความเข้าใจ ในระดับหนึ่ง แต่การที่จะเข้าไปศึกษาค้นคว้าเรื่องจิตจริงๆแล้ว เราต้องมาเจริญสติให้ต่อเนื่องแล้วก็พยายามทำให้ รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย จนกว่าจิตของเราจะคลายความคิดคลายอารมณ์ต่างๆจนกว่าจิตของเราจะได้รับความว่างว่างจากการเกิดคลายความหลงว่างจากการเกิดว่างจากกิเลส การได้ยินการได้ฟังการได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมแสวงหาครูบาอาจารย์ที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ไปทำบุญที่โน่นบ้างไปทำบุญที่นี่บ้าง ทั้งที่รู้ แต่เราก็ยังคลายทุกข์ไม่ได้แต่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่า เราไม่สนใจฝักใฝ่ให้ต่อเนื่อง เราไม่ทำความเพียรให้ต่อเนื่อง ไม่ทำความเข้าใจให้ละเอียด ในสิ่งเล็กๆน้อยๆ การเกิดของจิตเป็นอย่างไรฐานของจิตอยู่ตรงไหน การเกิดของขันธ์ห้าเขาก่อตัวขึ้นได้อย่างไร จิตของเราเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร ลักษณะอาการของขันธ์ห้าเป็นลักษณะอย่างไร หน้าตาเป็นอย่างไร จำแนกแจกแจงออกจากกันเป็นอย่างไร เราต้องหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ อันนี้เราจะไปบังคับกันไม่ได้หรอก ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรขึ้นอยู่กับอานิสงส์บุญบารมีของแต่ละบุคคล เพียงแค่ขอให้เราน้อมกายเข้ามามีศรัทธาน้อมกายเข้ามา รู้จักสร้างบารมี ศรัทธาของเรามีความเต็มเปี่ยมเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย เชื่อในบุญในบาปในกรรมในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ให้รู้ให้เห็นให้เข้าถึงในสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอน อย่าไปนึกเอาอย่าไปคิดเอาเด็ดขาดเรื่องการปฏิบัติจิต ศรัทธาน้อมเข้ามาการสร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติเป็นอย่างนี้ การควบคุมจิตเราควบคุมได้อยู่ในระดับไหนระดับต้นเหตุระดับกลางระดับปลาย ลักษณะอาการของความคิดเขาก่อตัวอย่างไร การละกิเลสเราจะละลักษณะอย่างไร ความโลภความโกรธความทะเยอทะยานอยาก ความอยากอยู่ในระดับไหน อยากความทะเยอทะยานอยากอยากมั่งอยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมา อยากในส่วนละเอียดอยากจะรู้ธรรมอยากจะได้ธรรม แม้ตั้งแต่ความไม่อยาก ถ้าเกิดจากตัวจิตนี้ ให้เราดับให้เราละออกให้มันหมดเลย เรามาเจริญสติมาทำความเข้าใจ จนจิตรู้เห็นตามความเป็นจริงได้เมื่อไหร่นั่นแหละเขาถึงจะปล่อยเขาถึงจะวาง อันนี้หลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟังเล่าของเก่าก็เล่าทุกวันเล่าทุกปี เล่าทุกวันมากระทั่งตั้งแต่ เริ่มบวชใหม่ๆเริ่มบวชใหม่ๆภายใน 2-3 เดือน หลวงพ่อก็เล่าสิ่งนี้เลย เพราะว่าหลวงพ่อรู้หลวงพ่อเห็น ตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งแต่เป็นเด็กมาเลยทีเดียว จิตนี้ว่าง รู้จิตรู้ความคิดแต่ไม่รู้ว่าลักษณะอันนี้คือชื่อของมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ พอเข้ามาบวชถึงมารู้ว่าความว่างนั่นแหละคือองค์ธรรมการเกิดการดับของความคิดนั่นแหละคือขันธ์ห้าจิตของเราไปหลงความคิด แล้วก็แยก สตินี้มีมาตั้งแต่เป็นเด็กต่อเนื่องกันมาพอมารู้มาเห็นจิตคลายออกจากขันธ์ห้า แยกออกจากขันธ์ห้าได้ถึงรู้ว่าเราหลงแค่ความคิด อยากจะให้ญาติโยมทุกคนอยากจะให้พี่น้องทุกคน ได้รับความสงบความสุข นึกว่าจะรู้ง่ายๆเหมือนกับเรารู้ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้รับความสงบความสุขก็เลยพูดเรื่องนี้แหละมาตั้งแต่ออกบวชเลยทีเดียว ตั้งแต่บวชยังไม่ถึง2 เดือนเลยทีเดียว พูดเรื่องจิตเรื่องการเกิดการดับของจิตเรื่องแยกรูปแยกนาม จนออกมาอยู่ป่าช้าคนเดียวนี่แหละสมัยก่อน มาละความกลัวเราก็มาละกิเลสมาละความโลภมาละความอยากความทะเยอทะยานอยากมาละความกลัวมาละนิวรณ์ อยู่คนเดียวอยู่ในป่าช้า กลางค่ำกลางคืนก็เดินฝนฟ้าก็ตกก็มีบางวัน ออกมาบำเพ็ญธรรมอยู่คนเดียว อยู่ในบ้าน2 ทุ่มออกมาป่า ตี 5กลับเข้าไป ร่วมอยู่2 เดือน3 เดือนทีเดียวกลับไปกลับมาอยู่ป่าช้ามาละความกลัว จนออกบำเพ็ญทุกที่ที่ไปอยากจะให้ญาติโยมทุกคนได้รับความสงบได้รับความสุข เหมือนกับตัวที่หลวงพ่อได้รับแต่ก็ มันก็รับยากเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาวะจิตของแต่ละดวงนั้นสร้างมาไม่เหมือนกัน อยากจะให้ทุกคน ค่อยฝึกฝนตนเองค่อยแก้ไขตัวเองทีละเล็กทีละน้อย ค่อยละกิเลสไปก็จะถึงจุดหมายปลายทาง ไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่าพากันเกียจคร้านมาวัดก็ต้องพยายามเข้าให้ถึงวัด ทำความเข้าใจทำจิตให้เป็นพระเจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระบ่อยๆยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่อายุมากแล้ว ก็พยายาม หันเข้าไปน้อมเข้าไปสำรวจเรื่องจิตให้มากๆไม่ว่าจะอยู่ในอริยบทไหนเพราะอายุของมนุษย์ อายุของเราก็เหลือไม่มาก อายุมากแล้ว มีตั้งแต่ขาลงไม่ใช่ขาขึ้นเจริญขึ้นหรือว่าเสื่อมขึ้นแล้วก็เสื่อมลง พยายามพากันเร่งทำความเพียร ขยันหมั่นเพียรให้มากๆเข้ามาวัดก็ขยันหมั่นเพียรหมั่นวิเคราะห์เราหมั่นแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา อยู่ตลอดเวลา วันเวลาก็จะไม่ได้เสียทิ้ง ไม่ปล่อยวันเวลาทิ้งไม่ปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา ก็ต้องพยายามกันนะ เข้ามาอยู่ในวัดนี้ก็มาเหมือนกับมาบ้านของเราทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ความเป็นอิสระ อิสระทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ เพราะว่าทุกคนก็มีข้อวัตรปฏิบัติอยู่ในตัวเองหมด ทุกคนก็มีความรับผิดชอบต่อตัวเองหมดไม่จำเป็นต้องไปมีข้อวัตรภายนอกอะไรมากมาย มีตั้งแต่คน ฉลาดรู้จักพิจารณาแก้ไขตัวเองรู้จักแนวทางแล้วทำความเพียรเร่งทำความเพียรอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา จนกระทั่งนอนหลับนั่นแหละ จนกระทั่งดูรู้เห็นตามความเป็นจริงหมด มองเห็นหนทางที่ว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ก็ต้องพยายามกันให้ถึงจุดหมายปลายทางกันนะ ไม่ถึงวันนี้ก็ถึงพรุ่งนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้ก็ถึงมะรืนนี้ ไม่ถึงเดือนนี้ก็ถึงเดือนหน้ามันไม่ถึงจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้านั่นแหละ สิ่งนี้จะเป็นอุปนิสัยติดตามตัวของทุกคนไปเลยทีเดียวการฝึกฝนตนเองการชำระสะสางกิเลส ทุกคนก็มีกิเลสกันหมดนั่นแหละจะมีมากมีน้อยกิเลสนี่มีมาภายหลังเท่านั้นเอง ตามความเป็นจริงแล้วจิตสะอาดบริสุทธิ์ เพราะความหลงความไม่รู้ จิตถึง ยอมเป็นทาสของกิเลส เป็นทาสของขันธ์ห้า เป็นทาสของกิเลสแล้วก็ทาสของอารมณ์ต่างๆ ก็เลยทับถมมาเหมือนกับดินพอกหางหมู หนักแน่นมาหนามาตลอดเราพยายามมาคลายมาละด้วยการเอาออกด้วยการคลายด้วยการเจริญพรหมวิหารให้เต็มเปี่ยม สักวันหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมาย ก็ต้องพยายามกันเอาละวันนี้ก็เจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะ อันนี้เป็นแค่เล่าให้ฟัง